ใผมักก็กดไลก์ ใผมักขนาดก็กดซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เน่อ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของเฮาตวย เฮาจะมุ่งสู่ 500,000 ซับไปตวยกั๋นเน่อครับ บิดบุ้ม
สตาร์ยู มันก็แบบมีสีนิดๆ หน่อยๆ มั้ง สตาร์ไม เริ่มสดใสมาแล้ว สลาฟิง อีกทีสิ สตราฟิง ตั๋วใผตั๋วมันเน่อ
อะไรวะเนี่ย
น้ำหวอง ออเรนจ์จูส คนภาคอื่นก็น่าจะเป็นชื่อร้านธรรมดาธรรมดามั้ง ไม่น่าจะมีอะไรหรอก คนภาคเหนือ น้ำหยัง น้ำว่อง เบอร์ซึกเกอ เอาคลิป ได้กลิ่นแก๊สรั่วเข้ามาในห้องนอน ผมเลยใช้มือถือเปิดไฟฉายเพื่อไปดูที่ถังแก๊ส ก็ไม่มีอะไร แต่น้องสาวผมดันเผลอเปิดไฟบ้าน น้องสาวนายนี่ จิตวิญญาณออปเพนไฮเมอร์เลยนะ เพราะฉะนั้นบ้านนายก็จะเป็นแบบนี้ ตอนตี 2 ที่ค้นพบเสียงที่ดังที่สุดในโลกจากฝารองนั่งที่ตีกระทบกับชักโครกในห้องน้ำ ทีเดียวลั่นบ้านเลยเพื่อน เสียงดังอย่างกับระเบิดนิวเคลียร์เลยเพื่อน ไม่มีใคร เมื่ออาจารย์บอกให้พวกผมจับกลุ่มการทำเรื่องเกี่ยวกับเคมี แต่กลุ่มผมทำเกี่ยวกับธาตุกัมมันตภาพรังสีและระเบิดนิวเคลียร์ กลุ่มของผม กลุ่มเราดิ ออปเพนไฮเมอร์ Our แปลว่าของพวกเรา Honey คือน้ำผึ้ง ถ้าเอามารวมกัน Our Honey ตั๋วใผตั๋วมันเน่อ คุณดื่มน้ำ รู้สึกหิวน้ำก็ต้องดื่มอะนะสิ มันก็ไม่แปลกอะไรหรอก แต่ข้างขวดเขียนว่าเป็น Heavy Water มีคนโดนล้างท้องอีกแล้วครับท่าน เผื่อใครไม่ทราบนะครับ Heavy Water หรือน้ำหนักเนี่ย ไม่ใช่น้ำนะครับทุกคน เน้นย้ำ ไม่ใช่น้ำ มันคืออะตอมของไฮโดรเจนอีกตัวหนึ่ง ใครอยากรู้ไปดูของนายอาร์มครับ เกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลระเบิด อันนี้แนะนำเลย ไปดู เชื่อ พี่เขามี นี่คือผมที่รู้สึกกังวลมากๆ ตอนสอบรู้สึกเครียด กลัวทำไม่ได้ กลัวจะสอบตก แต่ผลการสอบออกมา ผมไม่ตก สภาพของผม อาแฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะฉันพร้อมลุยแล้วจ้ะ กลับมาแล้วครับอ้าย เมื่อบ้านของคุณอยู่กลางป่าแล้วญาติคุณมาเยี่ยมก็ไม่มีอะไรนี่ปกติดีแต่ญาติคุณไม่ยอมจุดไฟคิด ไม่จุดไฟให้ เรียบร้อยโดนเสือสมิงกินแต่เสือสมิงที่น้องๆเจอ อันนี้มาเสือสมิงเวอร์ชันกอกระเทียวะ สอบอาจารย์ขอให้นักศึกษาทุกคนใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับอาจารย์ทำข้อสอบง่ายมากแบบง่ายจริงๆทำได้ทุกข้อ ผมที่ทางเขานั่งสอบโอ้โน อาจารย์สอบออกอะไรครับนี่ พอดีผมลืมไปหมดแล้ว มุกอินเดียเออีกแล้วครับท่านถ้างั้นก็ ได้เวลาเอามีมสินะบอกตอนสอบเป็นเพลงของลิงกินปาร์ค ที่กำลังท่องคาถาไล่ผีท่องไปสีบทละจ้าตอนนี้ แต่อยู่ดีๆเพื่อนที่อยู่ข้างๆของคุณก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อนท่องต่อไปเพื่อน ท่องต่อไป ไม่มีใครพลังงานศักดิ์บิไล สูญเสียทุกอย่าง I heart to fall to lost it all เสียทุกอย่างครับยังดีกว่าคุณนะครับพลังงานศักดิ์ดีกว่าคุณด้วยซ้ำไปเพราะว่าคุณน่ะสูญเสียคนคุยของคุณน่ะเพราะว่าคนคุยของคุณเอาเขาน่ะ เป็นแค่พี่น้อง พี่พูดตรงใจ เต็งใจดำจังเลยอ่ะพี่ <laughs> พี่ก็อยู่แบบชายโสดนี่แหละ <laughs> ลาก่อนละปิดคลิปบ๊ายบาย